พุทธประวัติ พระศรีอริยเมตไตร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ที่ห้าพระองค์สุดท้าย ในภัทรกัปนี้ เมื่อศาสนาของพระโคตมพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันสิ้นสุดไปแล้ว โลกจะล่วงเข้าสู่ยุคแห่งความเสื่อมถอย อายุขัยของมนุษย์ลดลงจนเหลือสิบปี ก็เข้าสู่ยุคมิคสัญญี ผู้สลดใจกับความชั่ว หันมารวมกลุ่มกันทำความดี จากนั้นอายุขัยเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งอสงไขยปี พระศรีอริยเมตไตรหรือพระเมตไตรยะ เป็นพระโพธิสัตว์ ผู้จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ที่ห้าและองค์สุดท้าย แห่งภัทรกัปนี้ พุทธศาสนิกชนเชื่อว่า เมื่อศาสนาของพระโคตมพุทธเจ้าสิ้นสุดไป โลกจะล่วงเข้าสู่ยุคแห่งความเสื่อมถอย อายุขัยของมนุษย์ จะลดลงจนเหลือสิบปี ก็จะเข้าสู่ยุคมิคสัญญี ผู้สลดใจกับความชั่ว ก็หันมารวมกลุ่มกันทำความดี จากนั้นอายุขัยเพิ่มขึ้นถึงหนึ่งอสงไขยปี แล้วจึงลดลงอีกจนเหลือแปดหมื่นปี ในยุคนี้จะมีพระโพธิสัตว์ที่บำเพ็ญบารมี ครบแปดสิบอสงไขยแสนมหากัป ลงมาตรัสรู้เป็นพระเมตไตรยะพุทธเจ้า พระศรีอริยะเมตไตรยพุทธเจ้า มีพระฉัพพรรณรังสีจากพระวรกาย ทำให้สว่างไสวทั้งกลางวันและกลางคืน คนทั้งหลายอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ระลึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ บริโภคข้าวสาลีที่เกิดจากพระพุทธานุภาพ พระประวัติของพระเมตไตรยะที่มีบันทึกในเอกสารต่างๆเช่น อนาคตวงศ์สรุปได้ว่า พระโพธิสัตว์จะจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตมาถือปฏิสนธิในตระกูลพราหมณ์ ในครรภ์ของนางเมตไตรยะ ภรรยาของสุพรหมพราหมณ์ ปุโรหิตของพระเจ้าสังขจักรแห่งเกตมดีนคร เมื่อประสูติได้นีนิมิตสามสิบสองประการ ก็บังเกิดปราสาทสามหลัง เพื่อเป็นที่ประทับ เมื่อพระชนมายุแปดหมื่นปี ทอดพระเนตรเห็นนิมิตทั้งสี่ จึงทรงพอพระทัยในการบวช เสด็จขึ้นไปสู่ปราสาท ปราสาทก็ลอยขึ้นสู่อากาศ มาลงที่ใกล้โพธิมณฑล ท้าวมหาพรหมอัญเชิญอัฐบริขารมาถวาย พระโพธิสัตว์ทรงเอาพระขันแก้วตัดพระเมาลีทรงรับเครื่องอัฐบริขาร ที่ท้าวมหาพรหมนำมาถวาย ผนวดแล้วบำเพ็ญเพียร มีคนบวชตามเป็นอันมาก พระโพธิสัตว์ประทับนั่ง เหนืออปราชิตบัลลังก์ ในปฐมยามทรงบรรลุบุพเพนิวาสานุสติญาณ ในมัชฌิมยาม ทรงธรรมให้แจ้งทิพยจักษุญาณในปัจฉิมยาม ทรงพิจารณาปัจจยาการสิบสองประการ ในเวลารุ่งอรุณ ทรงบรรลุซึ่งพระสัพพัญญุตญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใต้ต้นกากทิง พระศรีอริยเมตไตรยะมาเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งมาในอนาคต โลกนี้จะมีความสงบสุขและพระศาสนาจะมีความรุ่งเรืองกว่าพระศาสนาของพระพุทธเจ้าในองค์ปัจจุบัน ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจะมีพระอริยบุคคลมากกว่า และประชาชนจะมีความสุขอย่างยิ่งคือจะไม่มีเรื่องร้อนใจทุกคนพอใจในความเป็นอยู่ไม่มีการเบียดเบียนตอนนอนไม่ต้องปิดประตูก็ได้ บ้านเลยไม่ต้องทำประตูก็ได้เรื่องคนร้ายหรือขโมยก็ไม่ต้องกลัว แต่ก็คนจะเป็นคนดีเหมือนกันหมดไม่มีคนพาล จนกระทั่งลงจากบ้านก็ไม่มีใครจำได้ว่าใครเป็นใครเพราะว่าดีเหมือนกันหมดสุภาพเหมือนกันหมดสวยใกล้เคียงกันหมดจนเมื่อกลับเข้าบ้านจึงจะจำได้ว่านี่คือภรรยาของเรานี่คือสามีของเราและนี่คือลูกของเรา และต้องการอะไรก็ได้เพราะมีต้นไม้พิเศษที่เรียกว่าต้นกัลปพฤกษ์อยู่ทุกทิศอยากได้อะไรก็ไปขอที่ต้นไม้จะสะดวกสบายแม้แต่การคมนาคมการไปมาจนว่าน้ำในแม่น้ำนั้นจะไหลลงข้างหนึ่ง จะไหลขึ้นข้างหนึ่งเพื่อจะสะดวกต่อการใช้เรืออยู่กันเป็นผาสุกไม่มีอันธพาลทุกอย่างได้อย่างใจ ยุคพระศรีอริยเมตไตรยสัมมาสัมพุทธเจ้า จะมีสิ่งที่ไม่เหมือนยุคนี้อยู่เก้าประการ คือพิจารณาตามเหตุผลตามหลักกฎแห่งกรรมหรือกฎแห่งการกระทำ ด้วยบารมีของพระพุทธองค์จึงทำให้เกิดสิ่งดีๆต่างๆบนโลกนี้ได้ ในโลกยุคนั้น ก็จะไม่มีคนใบ้บ้าปัญญาอ่อนเพราะพระองค์มีวาจาสุภาษิตไม่เคยพูดปดหลอกลวงผู้อื่นเลย โลกในยุคนั้นจะไม่มีคนตาบอดเพราะพระองค์ทรงมองสมณะผู้มีศีลด้วยความเคารพรักบูชาและมองยาจกคนจนด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรักความเมตตา โลกในยุคนั้นจะไม่มีคนง่อยเปรี้ยเสียขา เพราะในอดีตกาลที่ผ่านมา พระองค์ทรงหาเลี้ยงชีพด้วยความสุจริต ซื่อตรงไม่เคยคดโกงผู้ใด โลกในยุคนั้นจะไม่มีคนเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะในอดีตกาลพระองค์ทรงถวายคิลานเภสัช ยารักษาโรค แด่บรรพชิตและคฤหัสถ์ที่เจ็บป่วยไข้เสมอมา โลกในยุคนั้นจะไม่มีการขู่อาฆาตมาตร้าย เพราะพระองค์ไม่เคยขู่อาฆาตมาตร้ายใคร ให้ถึงกับสะดุ้งตกใจแม้แต่ครั้งเดียว โลกในยุคนั้นจะมีแต่คนรูปร่างสมส่วนสวยงาม เพราะพระองค์ทรงสละของรักของชอบใจ ให้แก่สมณพราหมณ์และคนยามยากไร้ โลกในยุคนั้นจะมีความสะดวกสบายในการเดินทาง เพราะพระองค์สละช้างม้าราชรถและยานพาหนะ สำหรับเดินทางให้เป็นทานแก่ผู้ต้องการ โลกในยุคนั้นจะมีแต่แผ่นดินที่ราบเรียบไม่ขรุขระ ดูสวยงามราวสวรรค์ชั้นฟ้า เพราะพระองค์ทรงเมตตาแด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความรักและความจริงใจ โลกในยุคนั้นจะมีแต่ความเป็นอยู่ที่สุขสบาย เพราะพระองค์ทรงให้ทานด้วยทรัพย์สินเงินทอง แก่ชนชั้นทั้งหลายโดยทั่วถึงกัน พุทธธรรมนาย เตือนภัยพิบัติ พระศรีอาน เหนือเรื่องพุทธธรรมนาย โดยที่คณะธรรมทูตไทย ผู้ไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ และพระศรีมหาโพธิ์ที่ประเทศอินเดีย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้คัดลอกพระพุทธพจน์ทำนาย จากศิลาจารึก เขตมหาวิหารในสวนมฤคทายวัน แปลได้ดังนี้ สาธุ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระเมตตากรุณาแก่สัตว์โลก ซึ่งเกิดมาล้วนแต่ลำบากยิ่งนัก ในคราวที่พระองค์ใกล้ถึงพระชนมายุ ย่างเข้าพระปรินิพพานตามกาลเวลา จึงตรัสแก่พระอานนท์ผู้ศิษย์อันสนิทภาคเพียรพยาบาลว่า ดูก่อนอานนท์ สัตว์โลกทั้งหลายที่เกิดมา ล้วนแต่ลำบากทุกชาติทุกศาสนา ตามธรรมชาติที่หมุนเวียนของโลก โลกหมุนไปใกล้ความแตกทำลาย จนถึงสมัยที่ตถาคตนิพพานไปแล้ว ได้ห้าพันปี เมื่อโลกไปใกล้กึ่งจำนวนที่ตถาคตทำนายไว้ คือก่อนปี สองพันห้าร้อย ปี หรือก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบแปด มนุษย์และสัตว์จะได้รับภัยพิบัติสารพัดทิศเสียครึ่งหนึ่ง สิ่งนี้ถ้าจะเดา น่าจะหมายถึงก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มาแล้ว ผู้คนครึ่งหนึ่งของโลก จะได้รับภัยพิบัติเสียครึ่งหนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงในระยะ สามสิบ ปี สิ่งที่ศาสนิกชนไม่เคยพบเห็น ยักษ์หินถูกสาป คือคนไม่ดีมีจิตใจเช่นยักษ์ ให้กลับ ก็กลับขึ้น ขึ้นมาอาละวาดยิ่งนัก เมื่อใกล้กึ่งศาสนาของตถาคต ก็ทวีภัยใหญ่ขึ้นทุกทิพราตรี และมนุษย์นอกศาสนาก็จะรบราฆ่าฟัน กันถึงเลือดนองแผ่นดินและแผ่นน้ำ แม้ในอากาศก็มี อำนาจภัยจากฟ้าทุกทิศานุทิศ ไฟจะลุกลามเผาผลาญมนุษย์ ไม่ขาดระยะ ต่างฝ่ายต่างทำลายกันย่อยยับเหมือนยักษ์กระหายเลือด แผ่นดินแผ่นน้ำจะเดือดเป็นไฟ และตายกันไปไฟละครึ่งจึงเลิกรา ต่างฝ่ายต่างหมดกำลังด้วยกันตามวิสัยของยักษ์ร้ายนอกศาสนา ซึ่งกำเนิดมาจากสัตว์ป่าอำมหิต ผู้มีพระภาคตรัสเกี่ยวกับก่อนกึ่งพุทธกาลหรือปี สองพันห้าร้อย หรือก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ว่า ก่อนกึ่งพุทธกาลนั้น ผู้คนนอกศาสนาพุทธได้สู้รบกัน และที่รู้จักกันดีก็คือทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและที่สอง ทำให้มีผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก แม้การต่อสู้ทางอากาศ มีลูกระเบิดจากเครื่องบินทำให้เกิดเป็นเพลิงเผาผลาญไปทั่ว ทางพื้นน้ำก็มีการสู้รบกันทางเรือ ทั้งสองฝ่ายต่างเสียชีวิตเป็นอันมาก และแล้วก็เลิกรากันไป ส่วนศาสนิกชนผู้ขวนขวายในทางบุญตามเดิม วจนะของตถาคตก็จะสามารถระงับร้อนไม่รุนแรง บ้านใดที่เคารพสักการะพระศรีมหาโพธิ์และกาสาวพัสจะได้รับวิบัติเบาบางลง แต่จะหนีธรรมชาติไม่พ้น พระผู้มีพระภาคตรัสถึงภัยพิบัติต่างๆ ที่กล่าวแล้วข้างต้นว่า มนุษย์ต้องเผชิญภัยพิบัติต่อไป เริ่มแต่ศาสนาตถาคตล่วงมาได้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ปีเป็นต้นไป ไฟจะลุกมาทางทิศตะวันออก ไม่วัดวาอาราม คือพระสงฆ์ครูอาจารย์ทางพุทธศาสนาเสื่อมลง ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้แล้ว ศาสนาและลัทธิอื่นๆเข้ามาเผยแพร่ ในแดนพระพุทธศาสนา มีสมณชีพราหมณ์จะอดอยากยากเข็ญ จากการวิเคราะห์อาจเดาว่า พระผู้มีพระภาคน่าจะตรัสถึงสมณชีพราหมณ์ที่ประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดจะอดอยากยากเข็ญเพราะไม่มีผู้นิยม คนบ้านจะเข้าป่า คนในเมืองบุกรุกป่ามีทั้งจับจองที่ดินและหาผลประโยชน์จากป่า สัตว์ป่าจะเข้ากรุงคือสัตว์ป่าจะไม่มีที่หากินเข้ามาหากินตามไร่สวนรบกวนผู้คน เมืองหลวงจะร้อนเป็นไฟ ลูกไฟจะตกจากฟ้าเป็นเพลิงพาน เหล็กกล้าจะทะยานจากน้ำมหาสมุทรจะชอกช้ำเกิดมลพิษต่างๆ สงครามจะทั่วทิศ สงครามในรูปแบบต่างๆจะเกิดขึ้นมากมาย ศึกจะติดเมือง สงครามนั้นๆอยู่ในเมืองนี้เองแหละ ทหารจะเป็นเจ้าข้าวจะขาดแคลนทั่วแคว้นจะอดอยาก พลูหมากจะหมดเปลืองคือคอร์รัปชันจะเกิดมากปราดเปรื่องจะสิ้นสูญ คนดีมีวิชาความรู้ก็จะไม่มีปากเสียง ราชตระกูลอำมาตย์ราษฎรทุกคนจะพากันถืออำนาจไม่เป็นธรรมไม่เคารพหลักธรรม โดยปรวนแปรนิยมเชื่อถือถ้อยคำของคนโกงคนกล่าวคำเท็จ คนประจบสอพรอย่อมได้รับการเชื่อถือในท่ามกลางสังคมสันนิบาต อาธรรมจะได้รับการยกย่องเชื่อถือ สำหรับผู้ดีมีศีลธรรมประพฤติชอบไม่มีเสียงแต่ผู้ยึดถือพระธรรมจะเป็นใบ้ จะเกิดการจลาจลวุ่นวายลูกจะพลัดแม่แม่จะพลัดจากลูกลูกและพ่อแม่จะแยกกันอยู่โคกจะเป็นน้ำผีขโมยป่าจะเข้าเมือง พระเสื้อเมืองทรงเมืองจะเข้าไพร เทวดาจะเรียกแมลงขี้เบ็กโกติหนึ่งผีเสื้อแสนหนึ่งมาปล่อยแสนหนึ่งมาปล่อย ไข้เป็นไฟพราน สรุปว่าเมืองหลวงจะเต็มไปด้วยสิ่งไม่ดีต่างๆนานา ในส่วนต่อไปนี้จะได้สรุปมาจากการศึกษาพระสูตร และเรื่องราวเกี่ยวกับพระศรีอริยเมตไตร หรือพระศรีอาน และคำพยากรณ์ต่างๆซึ่งกล่าวไว้ตรงกัน ซึ่งการวิเคราะห์สรุปได้ว่าเป็นทางสองแพร่ง ซึ่งตรงกับการทำนายของโลกที่เป็นที่รู้จักโดยทั่วไป ตามที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว ทางสองแพร่งเป็นอย่างไร ทางที่หนึ่ง เกิดสันติสุขขึ้น โดยการนำของพระศรีอานที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ในส่วนต่อไป พระศรีอานเป็นพระจักรพรรดิไม่ใช่ศาสดา ศาสนาพระศรีอานจึงไม่มี พระศรีอานจะนำผู้คนสร้างสันติสุขและช่วยให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ทุกคนจักมีกินมีใช้ มีที่อยู่อาศัยไม่ลำบาก กิจการงานก็ไม่ต้องแข่งกัน มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามพรหมวิหารสี่ เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้คนก็จะทำอะไรไม่รีบร้อน ไม่ต้องแข่งขันชิงดีชิงเด่นกัน ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า คนเปลี่ยนสภาพเดินเป็นคลาน ทุกคนมีสติมีสมาธิเกิดปัญญากันทั่วหน้า เพื่อการปรับเข้าสู่ยุคทองที่มีคนดีทั้งสี่ส่วน เหตุการณ์นี้จะเกิดอย่างช้าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถ้าสิ่งดีงามไม่เกิดในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จะเกิดโลกาวินาศ ซึ่งคำทำนายโลกต่างๆ จะมายังทำนายละเอียด ถึงวันโลกาวินาศไว้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งคงไม่ได้ต่างอะไรมากนัก กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ ซึ่งเรื่องนี้ไม่สนับสนุนให้ใครเชื่อ แต่นำมาแสดงไว้ตามข้อมูลของพุทธธรรมนาย ทางที่สอง ถ้าผู้คนไม่สนใจการมาปรากฏของพระศรีอาน ก็จะเกิดโลกาวินาศขึ้นบนโลก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำไมถึงต้องเกิดโลกาวินาศ การเป็นเช่นนี้เพราะคนในปัจจุบัน มีคนดีเพียงหนึ่งในสี่ของประชากรโลก ดังนั้นโลกาวินาศจะเกิดขึ้นเพื่อล้างโลก ล้างคนไม่ดี ไม่มีศีลธรรม และคัดเฉพาะคนดีเข้าสู่ยุคทอง นอกนั้นจะถูกส่งไปนรกภูมิ เรื่องดังมีกล่าว มีในพยากรณ์ของโลกที่สามารถค้นหาเองได้ ทั้งๆของมายัน และของศาสนาต่างๆที่ได้กล่าวไว้ตรงกัน จนเป็นที่น่าสังเกต ว่าทำไมคำทำนายเหล่านี้ต่างทั้งเวลาและสถานที่ ถึงได้กล่าวเป็นคำทำนายไว้ตรงกัน เมื่อศาสนาของตถาคตล่วงมาได้ สองพันห้าร้อยเจ็ด ปีมะโรงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า คนเปลี่ยนสภาพเดินเป็นคราน ดังได้อธิบายไว้เบื้องต้นแล้ว ล่วงได้ สองพันห้าร้อยแปด ปีมะเสง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลิ่งจะพัง แผ่นดินถิ่นอธรรมจะถล่มเป็นทะเล น่าจะเกิดโลกาวินาศ ถ้าผู้คนไม่สนใจพระศรีอาน และมนุษย์ยังถูกซ้ำเติมต่อไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้มีศีลธรรมจะอยู่รอด ล่วงได้ สองพันห้าร้อยสิบสอง ปีรากา สองพันห้าร้อยหกสิบ เมืองมนุษย์จะมืดเจ็ดวันเจ็ดคืน โลกดิ่งสู่ความหายนะ บุคคลเจริญด้วยเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนข่มเหง อิจฉาพยาบาท และไม่ประทุษร้ายซึ่งกันและกัน ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม และยึดถือคาถาของตถาคตจะพ้นภัยพิบัติ คือให้เจริญภาวนาดังนี้ หิตะสิราทัน มันกะโลอังคะ ศิลากาลสา สาสัสติ โหตทิ โหคะ หะคะเน ให้ท่องบนภาวนาเป็นนิจ ให้จดอักษรใส่กระดาษหรือผ้าขาวปิดไว้หน้าบ้าน หัวนอน หรือพันศีรษะไว้ สารพัดภัยพินาศ สันติประสิทธิ์ ดูก่อนอานนท์ตถาคตสงสารสัตว์โลก เป็นล้นพ้น ที่มีอายุขัยอยู่ได้ ใกล้ยุคกึ่งยุคสลาย เมื่อศาสนาของตถาคต ล่วงมาได้ สองพันห้าร้อยสิบสอง ต่อจากปลายปีระกาปีจอ สองพันห้าร้อยหกสิบ พระจันทร์จะเริ่มเปล่งแสงฉายโลก ครั้นล่วงได้ สองพันห้าร้อยสิบห้า ปีชวด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นับพ้นระยะปี สามสิบ ปี จาก สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คือพวกอาธรรม คือพวกที่ไม่ตั้งอยู่ในศีลในสัตว์ ไกลซึ่งศีลธรรมนั้นจะหมดสิ้นไป เพราะพวกมิจฉาทิฏฐิจะดับสูญไปจากโลก อาธรรมแพ้ในที่สุด เหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครุฑจะบินกลับถิ่นสถาพร คนที่จรจะกลับเข้ากรุงบำรุงธรรม ธรรมจะชนะ พระจะอยู่ในบ้านเมืองต่อไป การงานของมนุษย์จะสำเร็จด้วยอริยศาสตร์ ตรงกับพยากรณ์อื่น เช่นในรหัสลับดาวินชี ซึ่งไม่ต้องเบียดเบียนแรงผู้ใด ทุกคนจะสมบูรณ์ด้วยศีลธรรม และชีวิตจะผาสุก ส่วนนี้พระผู้มีพระภาค ตรัสถึงพระมหาเถระโพธิสัตว์ และพระธรรมิกราช ดังมีความดังนี้ พระมหากษัตริย์ธรรมิกราชผู้เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง จะเกิดภายในความอุปถัมภ์ของพระมหาเถระโพธิสัตว์ คือการตีความแสดงว่าพระธรรมิกราชนั้นอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหาเถระโพธิสัตว์ ทั้งสององค์นั้นจะจัดการบำรุงศาสนาของตถาคต ในระยะนี้เป็นยุคศิวิไล ตรงกับคำทำนายโลกอื่นๆ และสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระมหาเถระโพธิสัตว์ จะเกิดในสมัยของตถาคตล่วงมาแล้ว สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงแสดงถึงความเป็นพระมหาโพธิสัตว์ในเวลาปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และในเวลาปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหาเถระโพธิสัตว์โดยสมบูรณ์ เมื่อล่วงได้ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก หมายถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระมหากษัตริย์ธรรมิกราชจะมาเกิด ท่านอินทราคนไทยในพุทธศาสนา มีถิ่นฐานอยู่ในสหรัฐอเมริกา ได้อธิษฐานบุญอันแรงกล้า ในปี สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ และท่านอินทราผู้อมตะธรรมด้วยตนเอง ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังค้นหามากกว่า สี่สิบ ปี จึงนับว่าพระธรรมิกราชได้เกิดขึ้นแล้ว ทั้งสองพระองค์นั้นสถิตอยู่ณเบื้องทิศตะวันออกของมัชฌิมประเทศ พระโพธิสัตว์สองพระองค์จะอยู่ณเบื้องทิศตะวันออกของมัชฌิมประเทศ หรือกล่าวได้ว่าเป็นไปในภาคกลางของประเทศ เขตชมพูทวีป หรือทวีปของพระพุทธศาสนา มาทางตะวันออกที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข เมืองที่ประทับดังกล่าว คือกรุงเทพมหานครของประเทศไทย ระหว่างปีจอปีกุล ปีศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม กับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เหล่าประชาราษฎรขอถวายพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงพระองค์จงทรงพระเจริญ ทรงมีพระลนามัยที่แข็งแรงขึ้น เป็นพระประมุขของแผ่นดิน ยิ่งยืนนานตลอดไป โดยกล่าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ ผู้มีบุญทั้งสองพระองค์นั้น จะเสด็จเข้าบำรุงศาสนาให้เที่ยงแท้ สมณชีพราหมณ์ จะเสด็จมา แปดหมื่นสี่พัน รูป ดูก่อนอานนท์ตถาคตสงสารสัตว์ เวลานั้นพละโลกยังเหลือน้อยเต็มที ยกของเดิมมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่ากับ สามสิบ ปี พวกอธรรมคือพวกที่ไม่ตั้งอยู่ในศีลในสัตว์ ไร้ซึ่งศีลธรรมนั้นจะหมดสิ้นไป เพราะพวกมิจฉาทิฏฐิจะดับสูญไปจากโลก นี่คือคำตอบของเวลานั้น พละโลกยังเหลือน้อยเต็มที เพราะพวกไม่มีศีลธรรมได้หมดไปจากโลกหมดแล้ว คำทำนายของตถาคตนี้ยังให้สัตว์ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ผู้ใดรู้แล้วเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่บอกเล่าให้ผู้ใดรู้กันต่อๆไป นับว่าเป็นกรรมแห่งสัตว์ต่างสิ้นสุดกันตามกาลเวลา ผู้ใดปรารถนาจะได้เห็นหรือทันมีบุญ ให้รักษาศีลห้าประการหนึ่ง ยำเกรงบิดามารดา รู้จักบุญคุณท่านผู้มีคุณหนึ่ง ให้เจริญภาวนาในพรหมไตรสภาพหนึ่ง คาถาว่าดังนี้ พุทธิทุกขังอนิจจังอนัตตา มโนสัพพราชาขันติโยอิติ ปารมิตา ติสาอิติ สัพพัญญุมาคตา อิติโพธิ มนุปปโต อิติปิโสจเตนะโม